สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วค่ะกับ KalasinInter อัน มือนี้ว่าสิบ่ถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง
ไม่เห็นทวดเลยเจี๊ยบ
พอดี ขา
เขาจะไม่เห็นทวด
เอ้าเหรอคะ นี่มากับหลานหน่อย อ่ะเปียโนสวัสดีค่ะก่อน เอ้าไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้อัน มาซื้อของ ฟีดไปขาย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป
เจี๊ยบขอนั่งแบบเจี๊ยบหน่อย
ชมเด้อว่าไปไสมาเนี่ยค่ะค่ะมามา
นั่งแบบเจี๊ยบหน่อย
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะดีๆสวยๆอ่าชื่ออะไรคะ
อืม
<laughs> หนูชื่อเปียโนค่ะ ตอนนี้กินเขายิ้มแล้วมากินเขา กินเขายิ้มแล้วก็สิไปตัวพี่น้องวันนี้ไปไปน้ำกันนะไป บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะ
อะไรนะคะ
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ
ไปตลาดแล้วนะคะ
ไปนั่งแบบแล้วนะคะ
ไปซื้อสลามแล้วนะคะ
ไปแล้วไปที่ตลาดแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ไปแล้วจ้า ขอแม่ไหม
ใส่แมสสิคะ เดินโอ้ย เดี๋ยว ใส่แมสกันเลย ไปค่ะลูกเดิน ไปละ เอ้ยอย่า นะ
หลังการเข้าใช้บริการในสาขา ขอบคุณค่ะ
ไปลูกไป รถกระติดติดพี่น้อง รถติดหลายก็อยากนอน ปานอยู่กรุงเทพฯพุ่นโลด ติดนี่ ติดคักๆนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดถนน ก็เลยติด สิอั่นลองซื้อไอ้ในมันในมันเผาแหมพี่น้องรู้จักบ่มันเผาแหมมันมันแก้วหัวสีขาวๆแหมเป็นอันตุ่มๆแหมบ้านข้อยเอิ้นมันเผาสิลองเอาไปปลูกหลานน้อยก็หลับเด้อ ให้ยายลงก่อนมันหาหม้องจอดยากก็เลยให้เลาลงไปก่อน ไปหาซื้อบักพริกบักเขือเทศเมือตลาดสดกาฬสินธุ์นี่ในตัวเมืองก็สิมีมีสองตลาดเด้อพี่น้องเป็นตลาดพวกของสดพวกผักพวกผักนางอ่างหญ้าพวกนี้แหละพี่น้องมันสิมีตลาดขายส่งก็ไปตลาดขายปลีกตลาดไอ้ขายปลีกนี่เป็นตลาดทุ่งนาทองนะพี่น้องเปิดตลอดทั้งวันแหละแต่ว่าบ่ายๆมาก็สิคนก็สิบางตาแน่คนก็สิเริ่มมาตั้งแต่หกโมงพุ่นล่ะมาจ่ายตลาดมาหาซื้อของตลาดขายส่งนั่นเป็นตลาดไอ้นี่ตลาดเกษตรตลาดเกษตรสิเปิดสองช่วงเวลาคือไอ้ห้าโมงแลงไปหาทุ่มหนึ่งกับช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนจั่งซี้แหมพี่น้องไปหาตีสี่ตีห้าจั่งซี้ล่ะอีกหนึ่งคนก็ไปซื้อตลาดเกษตรมาขายตลาดทุ่งนาทองจั่งซี้แหมส่วนตลาดผลไม้ก็สิอยู่ตลาดขายส่งผลไม้นี่หมากไม้ก็สิอยู่ในตลาดทุ่งนาทองนี่ล่ะพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันเด้นั่นล่ะก็มาหาเลือกเบิ่งเลือกแนวไปอยู่ไปกินได้เด้อพี่น้องมีหลากหลายส่วนมากนี่สิเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานซุมปลาเขื่อนแหน่ซุมกบซุมเขียดซุมอึ่งซุมปลาไหลจั่งซี้ล่ะปลาสารพัดปลาปลาน้ำจืดเรานี่ล่ะปลาเนื้ออ่อนปลาตองปลาซุมนี่ล่ะเนื้อปลากายจั่งซี้แหมก็หลายอยู่ มีกุ้งมีหยังเนี่ยล่ะกุ้งฝอยบักหอยจูบหลาย ถ้ายายถ้ายายมาเปลี่ยนเด้อนี่ ถ้ายายมาอยู่กับหลาน สิไปซื้อไอ้ ในบากในไอ้มันเผามาไว้ถ้าไปปลูก ยายเลาอยากไปปลูก อันอยู่ในตลาดทุ่งนาทองนี่ก็สิมี มีแผงผัก มีแผงผักขายส่ง แล้วก็ขายย่อยไปอีกเด้อพี่น้อง จากส่งมาตลาดเกษตรอีกราคาหนึ่งก็มาส่งอยู่ตลาดทุ่งนาทองอีกราคาหนึ่งคือกัน ขายส่งมาส่งแล้วก็ไปย่อยจั่งซี้แหมพี่น้องขายเป็น เป็นขายปลีกไปนำจั่งซี้แหม ได้มาแล้วก็สิเอาไอ้ลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินนำเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ได้มาแล้ว มีอั่นในมันเผาบ่ค่ะ มันแก้ว
วันนี้จะไปซองเล็กๆครับ
เยอะๆไม่มีที่นี่
อ๋อ
เตาไม่ก็
มันเผา
เออ
นี่ได้ละพอแล้ว
มันแก้วก็เข้าอ่ะ
นี่พี่น้องมันเผาบ้านเคยเอิ้นมันเผา
มีอะไรอะค้างบอกว่า
นี่ก็เลย
ไอ้ เอาไอ้ไปขึ้นศาลอยู่ตัวอยู่
ไปพี่น้องได้ละ
ใน ฮะ ก็ไปได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เสียเวลาอยู่วัด
ไป ได้ละ อะไรนะคะ ห้องเย็นค่ะนี่ฮอดพี่น้องฮอดห้องเย็นแล้วไปเฮ้าเขาไปเลือกของนำกัน ขาหมูกระทะกันพี่น้องหมูกระทะไปขายนั่นโอเคขอบคุณครับไปต่อไปต่อไปซื้อของต่อ
อยากขายเนาะ
นี่มีอิชิตันบาทสิบบาท
มีจ้ะมีสีเหลือง
ที่สั่งขวดบอมนี่
เอาเอาสิบลัง
สิบลังเนาะ
นั่นอันเขามี
เรียกของยาวมาละไปลูก
บ่มีแล้ว
อันนี้มีว่า
ขายหมดไม่ใช่อยู่นี่
แป้งข้าวเหนียวเรียบร้อยอีกจุดหนึ่งพาใจต่อเฮานี่เป็นน้องของเฮากำลังขึ้นรถสวัสดีค่ะ
ยอดเข้ามานี่นะครับ
ค่ะแยกกลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยโอ้ยน้ำเปล่าสองขวดจักบาทน้ำเปล่าสองขวด
คนละห้าบาทครับผมที่บาทอยู่ไปเลยนะครับ
เออกินน้ำเพิ่นแล้วสิว่าจ่ายเงินโอ้สุดยอดขอบคุณมากๆครับฮอดบ้านแล้วพี่น้องมาที่นี่เดี๋ยวขอตัวของลงกันนะคะจัดของเข้าร้านกันสำหรับมื้อนี้กะติ๊กขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่อยู่ติดตามชมคลิปจนจบนะคะติ๊กขออำนวยอวยพรให้พี่น้องสุขุสุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะสำหรับมื้อนี้ติ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ